Unchuka itaka unchaka amo unchuka itaka unchaka amo unchuka itaka unchaka amo unchuka itaka unchaka amo.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA GAMER ค่ะ ก็อยู่กับพัดอีกแล้วนะคะ ในเกม Utopia Origin นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวสัตว์ใหม่นะคะ ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ นั่นคือน้องอินซีนั่นเองนะคะ ซึ่งน้องอินซีเนี่ยถ้าใครติดตาม stream พัดเนี่ยก็จะรู้นะว่าพัดทำการจับน้องตัวเล็กไปตั้งแต่วันแรกที่เกาะอัปเดตเข้ามาแล้วนะคะ เพราะมันจับง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่คือตัวคิงค่ะ คือตัวคิงนี่จะมีความหาจับยากนิดนึงนะ เพราะว่าคนเนี่ยแย่งกันจับเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมพัดถึงได้อัพคลิปช้านิดนึงเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้พัดจะมารีวิวให้ดูเลยนะคะ ทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะว่ามีการจับแล้วก็ skill เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ ยังไงเราติดตามกันเลย เราก็จะมาเริ่มกันที่น้องตัวเล็กก่อนเลยนะคะสำหรับน้องตัวเล็กเนี่ยคนที่จะต้องการจับเนี่ยจะต้องมีเลเวลนะคะ ตัวละครเนี่ยไม่น้อยกว่าเลเวล 40 นะคะ ถึงจะสามารถจับได้ ส่วนจุดเกิดของน้องเขาเนี่ยก็จะหาง่ายมากๆเลยนะ เพราะว่าน้องอาจจะเกิดอยู่รอบเกาะใหม่เลยนะคะ ก็คือเดินไปตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะสังเกตเจอน้องได้ไม่ยากเลย อาหารที่ใช้จับนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยถุงใบ clover ถุงหิน rune essence นะคะ แล้วก็เนื้อหลังเขียวจำนวนทั้งสิ้น 13 ชุดค่ะ แต่ว่าพัดแนะนำให้เตรียมไปสัก 15 นะ เพื่อที่เผื่อไว้เวลาเกม bug หรืออะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่เสียของเปล่านะคะ พอเราได้อาหารมาแล้วนะ ก็ให้เรา warp มาที่เกาะใหม่แล้วเดินมาได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยจะเกิดอยู่ทั่วไปเลยนะ ดูดี เราก็เลือกตัวที่เราชอบได้เลย เราจะเอาตัวไหนเราก็เลือกตัวนั้นนะคะ แล้วก็ฟาดฟาดฟาดเข้าไป แล้วก็ตามด้วยกระบองปักนะคะ แล้วก็ feed อาหารไปได้เลยนะ รีบ feed นิดนึงนะ เพราะเกาะใหม่เนี่ยคือคนเยอะมาก บางทีอาจจะมีคนมาป่วนมาฆ่าน้องได้ตอนที่เรากำลัง feed อยู่นะคะ จริงอยู่นะคะ ที่น้องจะมีโล่ แต่ถ้าเรา feed ไม่ต่อเนื่องเนี่ย ก็จะทำให้โล่หายได้นะคะ นี่ก็จะเป็น stat ของน้อง Cloud Eagle ตัวแรกที่พัดจับได้นะคะ เป็นน้องตัวเล็กเนาะ ก็จะไม่ได้เยอะมากนะคะ เลือดจะอยู่ที่ 3.0 และโจมตีอยู่ที่ 1.4 นะ ก็ประมาณนี้เลยจ้า และตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นน้องตัวคิงนั่นเองนะคะ จริงๆพัดชอบเรียกว่าน้องตัวคิง เพราะว่าพัดติดมาจากสัตว์รุ่นเก่าๆด้วยนะ ที่มันจะมีแบบเวนอม คิงเวนอม อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าชื่อจริงๆของน้องเขาเนี่ยชื่อ Blade Cloud Eagle นะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่เลเวลเยอะกว่านะ ต้องมีเลเวล 45 นะคะ ถึงจะสามารถจับน้องได้ และณปัจจุบันนี้นะคะ ค่อนข้างหาตัวจับยากนิดนึง เพราะว่าคนแย่งกันจับนะคะ พัดก็ใช้เวลาหาอยู่ 2 วันเลยทีเดียวนะ กว่าจะเจอน้องนะคะ น้องก็จะมีสีที่สดกว่านะคะ จะงอยปากสีแดงกว่า แล้วก็ตรงแผงคอก็จะมีสีม่วงด้วย ซึ่งจุดเกิดของน้องก็ตามนี้เลยนะคะ สำหรับอาหารที่ใช้จับนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยถุงใบโคเวอร์นะคะ ถุงหินรูนเอเซนต์แล้วก็เนื้อหลังฟ้านะคะ หรือเนื้อ rare meat feed นั่นเองจำนวนทั้งสิ้น 18 ชุดค่ะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ เตรียมไปเผื่อกันสัก 20 ชุดก็ยังดีเนาะ สำหรับตัวคิงเนี่ยมันจะหายากนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะคล้ายกับตัวธรรมดามากเลยนะคะ วิธีการหาก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูที่จุดเกิดมันนะคะ แล้วก็เอากระบองหรืออะไรตีมันก่อนนะ เพื่อที่จะได้ดูชื่อของมันเนาะ นี่พัดก็เอาไปตีมันทีหนึ่งก็ไล่จกเกือบตายเลยนะคะ ก็หลังจากที่เจอเนี่ยพัดก็ต้องรีบทำเวลาจับนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่จงพี่จีนอยู่ข้างหลังเต็มเลยนะ ซึ่งเขาอาจจะมากระทืบเราตอนไหนก็ได้นะคะ แล้วเราก็รีบฟีดอาหารให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เลยนะคะ เพราะว่าที่เซิร์ฟ PVP เนี่ยเกาะใหม่ค่อนข้างเดือดเลยทีเดียวนะ ตีกันตายทุกวันเลยนะคะ เรายืนฟีดอยู่อาจจะโดนตีตายตอนไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องรีบทำเวลาให้เร็วที่สุดนะคะ นี่ก็จะเป็น stat ของน้องที่พัดจับมาได้นะคะ เลือดอยู่ที่ 3.1 แล้วก็ตีอยู่ที่ 1.7 เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีเนาะว่า stat ของน้องเนี่ยมันจะถือว่าเป็น high stat หรือว่า low stat ยังไงนะคะ ก็ไปรอติดตามกันด้านหลังคลิปได้เลย โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ตามล่ากันอย่างดุเดือดนะคะ ในที่สุดเราก็ได้จับน้องมาครบทั้ง2ตัวแล้วนะคะ ทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัวคิงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องตัวคิงนะ ที่พัดเปิดใช้อยู่นะคะ ชื่อน้อง KFC นั่นเองนะคะ ก็ถือว่านานอยู่นะ ใช้เวลาหาน้องประมาณ 2 วันเลยนะ ไม่ใช่เพราะว่าน้องแบบเกิดช้านะ แต่เป็นเพราะว่าน้องโดนล่านะคะ ที่เซิร์ฟ PVP ก็คือมีคนแบบไล่ตีไล่ฆ่าหรือว่า sell ล็อกกันเยอะมากเลยนะ ซึ่งกว่าพัดจะได้มาเนี่ยก็ใช้เวลาไปถึง 2 วันเลยนะคะ ในการตามหาตัวน้อง แต่ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะคะ น้องก็จะมีความที่ ตัวใหญ่กว่าตัวธรรมดานะคะ แล้วก็จะสีสดกว่าตัวธรรมดาด้วยนะ จะเห็นไหมว่าตรงจะงอยปากของน้องเนี่ยจะสีเข้มนะคะ แล้วก็ตรงแผงคอเนาะ แต่ในเรื่องของ skill เนี่ยเดี๋ยวพัดจะพูดให้ฟังเป็นตัวๆไปแล้วกันนะ ว่าแบบแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พัดก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดู stat ก่อนนะ อันนี้คือพัดทำการ เลเวลให้น้องไปสักหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ นี่ตัวธรรมดาแล้วก็นี่ตัวคิง เลเวลนะคะก็ 39 นะ แล้วก็ stat ประมาณนี้เลย เห็นไหมว่ามันจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของ stat ระหว่างตัวเล็กกับตัวใหญ่นะคะ ก็มาดูตัวใหญ่กันก่อนเนาะ ส่วนน้องตัวใหญ่เนี่ยเขาจะมี stat เลือดที่สูงสุดนะคะ ที่พัดดูในตลาดเนี่ยอยู่ที่ 1.4 นะ แล้วก็โจมตีที่เห็นอยู่ตอนนี้ที่มากสุดก็ประมาณ 1.8 กว่าๆนะคะ ยังไม่เจอตัวที่ 1.9 แล้วก็ 2.0 นะ ไม่รู้ว่าน้องเขาจะ damage ไปถึงหรือเปล่าเนาะ ในส่วนของ skill เนี่ยก็เท่าที่อ่านดูนะคะ ก็ไม่ได้มี skill อะไรที่มันหวือหวามากนะคะ skill แรกของน้องเขาเนี่ยก็จะเป็น skill บินไปจิกนะ แล้วก็ skill เนี่ยก็จะเป็นเอาเท้าจิกนะคะ ซึ่งมันเหมือนกับตัวเล็กเลยนะ ดูดิ คือไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะคะ แตกต่างกันแค่ stat ตรงนี้นิดเดียวเองนะ ก็คือถ้าเราจับตัว king เนี่ยก็จะมีโอกาสได้ตัวที่ stat โจมตีแล้วก็เลือดสูงกว่าตัวธรรมดาแค่นั้นเองค่ะ ส่วน skill ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะ ก็พูดง่ายๆว่าต่างกันแค่ตัว king จะตีแรงกว่าตัวธรรมดาแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็หายากกว่าด้วยนะอันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ไปนะคะ น้องก็อาจจะไม่ได้หายากขนาดนี้นะ ตอนนี้อาจจะเพราะว่าคนเห่อด้วยแล้วก็ความต้องการในตลาดตอนนี้มันมากด้วยนะคะ ก็เลยทำให้น้องเนี่ยราคาแพงนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปรีวิวให้ดูนะระหว่างตัวคิงกับตัวธรรมดาว่าเวลาตีจริงๆเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงแล้วเวลาน้องโจมตีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อันนี้ก็คือเห่อไม่มีอะไรนะคะ อยากเป็นไก่แค่นั้น <laughs> ก็เดี๋ยวพัดจะเรียกเป็นตัวธรรมดามาก่อนเนาะนี่อันนี้ตัวนี้ธรรมดานะคะ เพื่อนๆจะสังเกตนะ ตัวธรรมดาก็คือท้องเขาจะตัวเล็กกว่าเห็นไหมแล้วก็เขาก็จะสีซีดกว่านิดนึงนะ ถ้าถามพัดนะพัดแนะนำว่าถ้าเราต้องการที่จะเอาไปใช้งานจริงจังเลยอะให้จับตัวคิงดีกว่าเนาะเพราะว่า stat ของตัวคิงเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่า แล้วก็อาหารเนี่ยต่างกันไม่มากนะคะ ต่างกันแค่ใช้เนื้อคนละแบบเอง ส่วนน้องตัวธรรมดาเนี่ยก็อาจจะแบบอยากจับเล่นปลดล็อกอะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพิจารณาของแต่ละคนเนาะนี่เดี๋ยว พัดพาน้องไปตีเป็ดตีไก่ตรงนู้นดีกว่าเพราะว่าพี่คนนี้น่าจะเดี่ยวไม่ไหวนะ
何？
เดี่ยวกับแมมมอสไม่ไหวแน่นอนนะคะ เพราะว่าน้องเวลน้อยอยู่นะ ยังไม่ได้เลเวลให้เลยนะคะ ก็มาตีแกะตรงนี้ดีกว่า ง่ายดี โอเค ที่พัดแปลงร่างเป็นไก่เนี่ยก็คือคนไม่ต้องแบบอย่าเพิ่งมาถามนะว่ามันแปลงร่างเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอคลิปที่อัปเดตให้ดูเกี่ยวกับการ craft rune เวทนะว่ามันเป็นยังไงแล้วเราค่อยว่ากันนะคะ เดี๋ยวต้องแปลงร่างเป็นคนก่อน โอเค นี่นะคะ การทำ damage ของน้องเขาคือน้องเขาก็จะแบบไล่จิกไล่จิกโอ้กดผิดนะ มือชอบไปโดนทุกทีเลยอะคือมันปรับปุ่มตรงนี้ไม่ได้คือแบบมือชอบไปกดโดนอะก็คือน้องเนี่ยจะไล่จิกนะคะ แล้วก็มีการเอาเท้าจิกด้วยนะ คือจะมีเอาปากจิกแล้วก็เอาเท้าจิกนะคะ ถ้าปากจิกเนี่ย damage ก็จะประมาณนี้นะ 18-19 อันนี้น้องยังเลเวลน้อยอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดน้องเขาใช้เท้าจิกเนี่ย damage มันก็จะแรงขึ้นนะ คือถ้าพาร์ทคิดให้พาร์ทเดานะคะ คือสำหรับตัวคิงนะ ไม่ใช่ตัวธรรมดา สำหรับตัวคิงเนี่ย ถ้าเกิด stat สูงๆ แล้วอัพเวลไปสูงๆ ก็อาจจะจิกถึง100กว่าได้นะคะ การจิกปกติของน้องเขาเนี่ยเขาก็จะจิกแบบ คือมันจิกเร็วอยู่นะ แต่บางทีมันก็จะว่าวอ่ะ เพราะว่าน้องจะต้องบินไปใกล้ๆก่อนแล้วถึงจะจิกอ่ะ กว่าน้องเขาจะบินสัตว์มันก็เดินไปไหนต่อไหนเราเห็นปะ นี่ก็จะประมาณเนี้ยน้องตัวธรรมดานะคะ แต่ถามว่าจิกเร็วไหมก็เร็วนะ แต่ damage ก็ไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือน้องยังเวลน้อยอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวพัดรอรีแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวพัดจะเรียกตัวคิงมาให้ดูว่ามันแตกต่างกันไหมนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะ เดินเล่นไปก่อน <laughs> เดินเล่นเดินเล่น โอเคใกล้ละ เดี๋ยวเราจะเรียกน้องตัวคิงมานะคะ คือสีแบบสีจัดจ้านมากเลย นี่น้องคิงก็จะ stat สูงนะคะ ก็คือเลือดสูงกว่า แล้วก็โจมตีสูงกว่านะคะ เดี๋ยวเราลองไปต่อยแกะดูนะ ปาก ดู นี่ไงเห็นไหม คือตอนที่เขาน้องเขาแบบว่าเอาปากจิกปกติอ่ะ มันจะ damage ประมาณ 80 อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดน้องเขาใช้เท้าจิกอ่ะ damage มันจะมากกว่าเดิมนะคะ แต่ว่าคือมันไม่ได้ใช้บ่อยนะ เดี๋ยวเนี่ยดู ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่การแบบเอาปากจิกนะ ซึ่งมันก็จะแอบขัดใจนิดนึงตรงที่เวลาเขาจะเอาปากไปจิกเนี่ย คือเขาต้องบินไปให้ถึงตัวศัตรูก่อนนะ ถึงจะเริ่มจิกได้นะคะ แต่ก็ค่อนข้างโจมตีรวมเหมือนกันนะ แต่ต้องเสียเวลาในการบินนิดนึงอ่ะ อันนี้ก็แอบขัดใจนิดนึง แต่ว่าเขาแบบน้องอาจจะต้องเล็งหรือเปล่า เล็งก่อน <laughs> ถึงจะแบบจิกได้ต้องมีการแบบเพ่งเล็งนิดนึงอะไรอย่างนี้ นี่เดี๋ยวพัดให้ดูทีนึงนะคะ เนี่ยแล้วมันก็วืดบ่อยด้วยนะ คือเนี่ยอะเอาปากจิกก็ยังวืดอะ พัดว่าเอาไปตีคนจริงๆอาจจะไม่ได้แบบสู้เขาไม่ได้แน่นอนอะ เอากดผิดอีกแล้ว <laughs> มือไปโดนตลอดเลย นี่นะคะทุกคน อันนี้เอาปากจิก นี่ เห็นไหมเมื่อกี้นะน้องเขาใช้เท้าจิกมัน damage 100กว่าเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเอาปากจิกเนี่ยมัน 80 อันนี้คือเป็นไปได้ว่าถ้าเรา up เวลน้องเขาไปแบบจนตันนะคะ ตอนนี้น้องน่าจะตันเวล 55 ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะจิกอยู่ที่ประมาณ100ต้นๆนะคะ แล้วก็เวลาใช้เท้าจิกเนี่ยก็อาจจะไปถึง130 140เลยก็ได้นะ ก็คือถ้าให้พัดแนะนำนะ ก็มันก็จะเหมาะกับผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าต้องการสัตว์เริ่มต้นอะไรเงี้ย ต้องการสัตว์ช่วยตีเริ่มต้นนะคะ ก็ค่อนข้างเหมาะ เพราะว่ามันเป็นสัตว์ตีที่อาหารในการจับเนี่ยค่อนข้างง่ายนะ คือถ้าสมมุติแบบว่าเรายังไม่ได้มีของถึงขนาดจะไปจับ Dark T-Rex หรือว่าจระเข้โบราณหรืออะไรพวกเนี้ย ให้มาจับนกตัวนี้ก่อนพัดว่า work นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ damage โอเคเลย แล้วก็ อะไรนะ อาหารมันก็ค่อนข้างที่จะทำง่ายนะ เพราะมันเป็นของที่สามารถเก็บได้ทั่วไปที่เกาะใหม่นะคะ ไม่ต้องไปนั่งตกปลาให้แบบเหนื่อยหรืออะไรอย่างนี้เนาะ แต่สำหรับผู้เล่นที่เน้นแบบว่า PK จริงๆจังๆ แบบต้องการที่ไปสู้รบปรบมือกับใครแบบจริงจังเลยเนี่ย พัดแนะนำว่าสัตว์ EVO น่าจะโอเคกว่านะคะ ค่อนข้างที่จะดีกว่านะสำหรับความคิดเห็นพัดนะ เพราะว่าน้องตัวเนี้ยคือเขาอาจจะตีแรงจริงตีไวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเทียบกับสัตว์ EVO ตัวอื่นที่แบบตอนนี้คือเขาไปไกลแล้วนะคะ ก็คืออาจจะสู้เขาไม่ได้นั่นเองเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพัดเพียงคนเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเอาไปใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพี่มันว้าวนะ มันเก่งมากเลยนะ มันทำไมมันไม่ได้กากนะพี่ก็อันนั้นคือแล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ ก็คือเปิดกว้างได้เลย หลายๆคนก็หลายๆความคิดนะคะ แต่สำหรับพัดเองเนี่ยพัดคิดว่ามันก็โอเคนะคะสำหรับผู้เล่นใหม่ในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าจะเอาไปใช้สู้จริงจังเนี่ยสัตว์อีโวน่าจะโอเคกว่าเนาะ ก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะคะสำหรับคลิปรีวิวนะคะ น้องอินซีก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้พัดต้องลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย